สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านตู้พ่นทรายจะมาสาธิตวิธีลอกสีออกจากรูปปั้นทองเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราจะลอกสีแดงออกจากองค์พญาครุฑเพื่อให้เห็นเนื้อทองเหลืองสวยๆเลยค่ะ ในการลอกสีนะคะ เราจะใช้ ทรายซิลิคอนคาร์ไบด์หรือทรายดำนะคะ เห็นไหมฮะว่าง่ายดายขนาดไหน แป๊บเดียวค่ะ ปึ๊บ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  แป๊บเดียวเสร็จค่ะ เป็นทรายที่มีความคมสูงมาก แล้วก็ถ้าเราใช้ปั๊มลมที่มีความแรงเยอะ มันก็จะยิ่งช่วยให้เร็วขึ้นด้วยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะลอกให้หมดเลย อันนี้เราจะออกจากตู้ให้ชมก่อนนะคะ นี่คือองค์พญาครุฑที่ใช้ทรายซิลิคอนคาร์ไบด์ลอกสี แต่อันนี้คือยังไม่ได้ลอกนะคะ นะฮะว่าสะอาดสวยงามเข้าทุกซอกทุกมุม ไม่ว่าจะเป็นลายไทยตรงไหนก็สะอาดนะคะ ลมเข้าถึงก็เข้าด้วยได้เลย อันนี้ให้ดูด้านหลังนะคะ ซึ่งพ่นสะอาดหมดแล้วคือเนี่ย ตามเส้นผมตามซอกตามมุมนะคะ เก็บได้หมดค่ะ เดี๋ยวเราจากนี้แล้วจะไปพ่นทรายแก้ว ซึ่งจะทำให้องค์พญาครุฑเงาสวยขึ้น หลังจากที่เราพ่นทรายดำลอกสีเสร็จแล้ว เราก็จะมา พ่นทรายแก้วนะคะ อันนี้ตู้จะเป็นทรายแก้วสีขาว เดี๋ยวเราลองมาดูว่าองค์พญาครุฑจะเงาขึ้นยังไง ตอนนี้เราจะพ่นทรายแก้วให้ชมนะคะ นี่ฮะ องค์พญาครุฑเงาขึ้นทันทีด้วยทรายแก้ว หลังจากถ้าพ่นทรายดำแล้วพอพ่นทรายแก้วก็ง่ายแล้วแป๊บเดียวค่ะ ปึ๊บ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 ก็เงาแล้ว ง่ายสุดๆนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ร้านตู้พ่นทราย Blast Master โทร 02-894-3492 หรือดูที่ลิงก์ Facebook และ LINE ที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ งามมากเลยค่ะ นี่คือหลังจากพ่นทรายแก้วแล้ว